สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เหมืองของผม ซึ่งมีระบบไฟฟ้าที่เอาไว้หุงข้าว คือจริงๆหุงอยู่จริงๆนะเนี่ย อันนี้ผมได้ทำการหุงข้าวไว้นะครับ หุงจริงๆนะเนี่ย แต่ว่าวันนี้ผมพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าของโซลาร์เซลล์กันนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งจะตอนเช้า ซึ่งที่นี่เป็นสถานที่ขุดบิตคอยน์ของผม มันจะไปต้องอยู่กลางแดดนะครับ ผมก็ต้องทนอยู่อย่างนี้ อ่า ด้วยความที่ผมต้องทนอยู่แบบนี้ตลอดนะครับ ตลอดทุกช่วง คือที่นอนของผมเนี่ยมีเล็กนิดเดียว ตรงนั้นคือหมอน ตัวนี้คือผ้าห่มนี่ครับ ก็คือเครื่องขุดบิตคอยน์ของผมนั้นคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วนั่นพัดลมนะเห็นไหม แต่ว่าวันนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับไอ้นี่ดีกว่านะครับ ก็คือโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์เนี่ยคือจุดสำคัญของทุกๆอุตสาหกรรมนะครับ แต่ว่าก่อนที่คุณจะ ก่อนที่คุณจะ ก่อนที่คุณจะเข้าใจนะครับ ก่อนเนี่ยเราต้องไปดูแผงนะฮะ เพราะว่าตัวนี้ใช้ทั้งหมดสามแผง แต่ว่าเราผลิตแอมป์ได้ สิบแปด แอมป์นะครับ สิบแปด แอมป์ ตอนนี้โวลต์อยู่ที่ สิบสอง โวลต์ ซึ่งผมมีแบตเตอรี่อยู่ อ่ะ ไม่ร้อน อ่ะ นี่ไม่ร้อน นี่ไม่ร้อน ใช่ไหม ไม่ร้อน มีอยู่สามก้อน แต่ว่าที่เหลืออันนู้นก็เป็น S แยกนะครับ เพราะว่าผมเอาไว้สำหรับอินเวอร์เตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์ เห็นไหมครับ อินเวอร์เตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่ามีกี่แผงกันแน่ อันข้างนอกนี้ นี่ นี่คือโซลาร์เซลล์ มีแค่สามแผงเท่านั้นที่ต่อเข้ากับ เอ็ม พี พี ที นะ แต่ว่าที่เหลืออันนี้ต่อแยกไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกัน วันนี้เราพูดถึง amorphous amorphous เป็นแผงโซลาร์เซลล์ชนิดแรกนะครับ ที่ผมเห็นแล้วคุ้มค่าที่สุด อ้าวทำไมมันคุ้มค่ากันล่ะทีนี้ ก็คุ้มค่าสำหรับคนที่สำหรับคนที่เห็นค่านะครับสำหรับใครที่ไม่เห็นค่า คุณผู้ชมก็จะมองอีกมุมหนึ่งนะฮะ เพราะว่าโซลาร์เซลล์ amorphous ปกติสามแผงควรจะอยู่ที่เอ่อมันแอมมันสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์นะครับ สูงสุดคือ ยี่สิบ แอมป์ที่ชาร์จลงนี่ แค่สามแผงนะฮะ ถ้าสามแผงเนี่ยตีเป็นเงิน สองพัน นะฮะ นิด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  สองพัน สองพัน นิดนิดเอง สามแผงแต่เราได้ ยี่สิบ แอมป์นะครับ สองพัน ดังนั้นน่ะ อ้าว แล้วทีนี้ไอ้แผงโซลาร์เซลล์อ่ะ ไอเนี่ยนะครับ สิ่งที่คุณเห็นก็คือเนี่ยแผงเนี้ย เอานี่ เจ็ด แอมป์ใช่ไหม มันไม่ใช่อย่างนั้น มันไม่ใช่อย่างนั้น จริงๆมันผลิตได้ เจ็ด แอมป์ก็จริงนะครับ ในระบบ สิบสอง โวลต์ แต่ว่าไอ้ amorphous เนี่ยต่างออกไปนะครับ ต่างออกไป คือเรามีแค่สามแผง เรามีราคาเดียวกัน อ้าว สองพัน นิดๆ แต่ว่าได้ สิบเจ็ด แอมป์ ไอ้นี่ได้ เจ็ด ไอ้แผงเนี้ยได้ เจ็ด เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่บ้านผม นี่ครับ นี่คือราคาแผงที่เกือบจะ สามพัน เข้าไปแล้ว ถ้ารวมกับค่าส่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ ก็ประมาณ สองพัน สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย แต่โซลาร์เซลล์ amorphous แม่งมีแค่สามแผง ราคาส่งแม่งไม่ถึงด้วย แต่แอมมันรุดหน้า มันล้ำหน้าไปกว่านั้นอีกนะครับ amorphous มีอายุยืนยาวมาก เนี่ย นี่คือสิ่งที่เห็น แล้วก็สิ่งที่จับต้องได้นะครับ เห็นไหม ใครแม่งไปบังวะ <laughs> ใครมันไปบัง นี่แหละครับ คือสิ่งที่เห็นและสิ่งที่จับต้องได้ อันนี้ผมเอาเทียบตรงๆเลยนะ หนึ่งแผงของเจ้านี่ แต่นี่คือสามแผงนะครับแต่น้ำหนักอาจจะเยอะหน่อยสำหรับใครที่แบกไม่ไหวอันนี้บอกข้อเสียด้วยนะมีน้ำหนักเข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับแต่ค่าส่งสองร้อยห้าสิบแน่นอน นะ คือ ไม่ต่างกันแอมป์ที่ได้ โวลต์ที่ได้นะครับเยอะกว่าด้วย สามารถชาร์จ แบตเตอรี่สี่สิบแปดโวลต์ยังได้ อ่าเจ็ดสิบโวลต์ยังทำได้เหมือนกันนะครับเจ็ดสิบโวลต์ก็ทำได้ แต่สี่สิบแปดโวลต์เนี่ยแน่ๆนอนๆเนี่ยทำได้แน่ๆเห็นไหมครับนี่คืออะมอร์ฟัสอานุภาพของมันแรงกว่าจะเรียกว่าแรงกว่าเลยแหละแรงกว่าแบบสมมุติว่าคุณซื้อแผงบ้านเนี่ยมานะครับคุณซื้อแผงอ่ะคุณซื้อแผงโมโนมาหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัตต์หนึ่งแผ่น คุณจะได้แค่เจ็ดแอมป์ เออแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้ออะมอร์ฟัสมาคุณจะได้ ยี่สิบแอมป์อันนี้แดดลดแหละ แล้วอะมอร์ฟัสมีข้อดีตรงที่ มันก็หลายเรื่องอ่ะมันสามารถอยู่ได้สิบสี่ สิบห้าปีอายุอายุยืนมากอะมอร์ฟัสอายุยืนมันแบบไม่ได้อยู่สิบห้าปีดิคือคนที่เขาใช้มาถึงสิบห้าปีแล้วอะมอร์ฟัสยังไม่เป็นอะไรเลยยังไม่เป็นขุยเลยเนี่ยคือมันก็เกินไปนะครับสรุปแผงอะมอร์ฟัสอายุยืนมากๆขอย้ำ แต่คุณผู้ชมแค่ไปคิดว่าโอ้บางสิ่งบางอย่างมันมีอายุการใช้งานของมันนะครับจริงๆไม่ถ้าเกิดคุณดูแล คุณปล่อยมันอยู่เฉยๆมันอยู่ได้นานกว่าที่คุณคิดมาก ถ้าคุณจะเอามาชาร์จเนี่ย นี่คือวิทยาการขั้นสูงของผมเมื่อก่อนที่ผมใช้แบตน้ำผมแบบโอ้โหใช้แบตน้ำแบบหนักมากโอ้ยจะใช้แบบน้ำซื้อมาเป็นแบบยี่สิบสามสิบก้อนเอามาแบบล้างทำสาวแล้วก็เอามายัดใส่กันแต่ตอนนี้ผมไม่ละมันลำบากผมก็เลยมาใช้นี่แล้วก็ควบคุมทำให้เส้น ทำให้ทำให้สายไฟเนี่ยมันแน่นถ้าแน่นแล้วปุ๊บมันจะไม่เกิดความร้อนระหว่างสายนะครับถ้าจะไปเกิดก็เกิดตรงจุดต่อนะครับตรงจุดเกาะต่อต่างๆพวกนี้แต่ว่าก็เกิดน้อยเห็นไหมเนี่ย หรือว่ามาเกิดตรงนี้นี่ก็เกิดเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยตัวนี้ ร้อนมากนะนี่ร้อนมากนี่คือไดโอด bridge ไดโอด bridge ทำไมผมถึงไม่ต่อเข้ากับ เอ็ม พี พี ที ครับ มาดูกัน ทำไมเป็นอย่างนั้น นี่ ผมต่อลงมาเนี่ยเห็นไหมครับผมต่อจากโซลาร์เซลล์แล้วมันมันมีเยอะมากโซลาร์เซลล์มีเยอะแล้วมีห้าแผ่นนะครับเนี่ยต่อมาใส่กันอย่างนี้แล้วเสร็จเรียบร้อย ก็เอามาลงนี่ ต่อเข้าไดโอด bridge จะเห็นว่าผมใช้ทั้งไดโอด bridge อ่าผมต่อตรง แต่ว่าผมใช้นี่นะนี่ บี เอ็ม เอส บี เอ็ม เอส ตัวนี้ตัวนี้คือตัวกันไฟเกินกันไฟกันไฟกระชากเลยแหละนะครับตัว บี เอ็ม เอส สำคัญนะสำคัญอันนี้อันนี้คือ item ที่ต้องมีเช่นกันนะครับแต่ บี เอ็ม เอส มันก็เป็นของพวก เอ็น เอ็ม ซี ลิเธียมนะครับคือแต่ถ้าใครที่ที่เขาซื้อแบบ charger แบบธรรมดามา แต่สำหรับผมนะถ้าจะให้มีประสิทธิประสิทธิภาพ ตั้งคันเอาต่อตรงแม่งเลยแต่ตัวนี้มันยังสูญเสียความร้อน ระหว่างการชาร์จระหว่างการชาร์จนี่ยังถือว่าสูญเสีย แต่ผมขี้เกียจมาสลับ ขี้เกียจนะผมใช้คำว่าขี้เกียจดีกว่าขี้เกียจมาสลับ เอ่อขี้เกียจมาดึงคันเอาออกผมก็เลยซื้อไดโอด bridge แม่งมาเลย แผงจะได้ไม่พังด้วยพอเวลาที่ไฟหมดแบตเตอรี่ไฟอ่าแบตเตอรี่แบตเตอรี่อ่าเต็มไฟตัดหรือไฟ ไฟข้างบนเนี่ยไฟโซลาร์เซลล์ไม่มาอันนี้ก็จะตัด เป็นระบบ auto แต่ผมต่อมาเยอะเนี่ยเนี่ยสี่ตัวห้าตัว ไดโอด bridge เนี่ยจากแผงโมโนผมต่อมาแบบนี้ แม่งดูชาญฉลาดมากเลย <laughs> ผมไม่ใช้ charger ธรรมดานะ เพราะว่าผมรู้ว่ามันไม่ไหว นี่ขนาดไดโอด bridge เนี่ยยังร้อนเป็นร้อยองศา ร้อนจนหุงข้าวได้เลย ผมก็เลยไม่ใช้ไม่ซื้อต่อให้ซื้อเป็นห้าร้อยหกร้อยมาต่อใส่กันยังไงก็ไหม้อยู่ดี ผมก็เลยเนี่ยใช้ไดโอด bridge จบ จบกว่านะครับ จบกว่า แต่ต้องมีนี่ครับ ต้องมีของแพง ต้องมีของแพง บี เอ็ม เอส นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมาพูดถึงเกี่ยวกับ ข้อดีของ amorphous เพราะ amorphous แม่งเหนือกว่าแน่นอน มันเหนือกว่า เออ ในราคาเดียวกันคือเหนือกว่าไปเลย เหนือแบบเหนือหนึ่งเท่าอ่ะ เลือกเอาแล้วกันนะครับ ซื้อ เอ็ม พี พี ที มาตัวเดียว amorphous อีกสัก โอ้โหหกแผงแปดแผงก็ได้อ่ะผมต่อให้แปดแผง ซื้อ amorphous มาแปดแผง แรงชาร์จเนี่ยปาไปสี่สิบแอมป์ สี่สิบแอมป์กว่าๆด้วย โอ้น่ากลัวนะครับ น่ากลัวมาก สามารถชาร์จได้ทุกอย่าง รถไฟฟ้า อุปกรณ์ภายในบ้านคือใช้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ย้ำเลยว่าใช้ได้ทุกอย่างจริง